เรียกว่าเริ่มจากการเป็นคู่จิ้นเข้าสู่คู่จริงค่ะสำหรับคุณแอฟทักษอรแล้วก็คุณนนกุลนะคะ หลังจากที่ทั้งคู่ค่ะได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์ว่ากำลังศึกษาดูใจกันอยู่ค่ะ และตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ทั้งคู่นะคะ ได้ยอมรับว่าศึกษาดูใจกันอยู่ ก็ต้องบอกว่าเริ่มเปิดตัวมากขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะก่อนหน้านี้ค่ะทางด้านคุณนนกุลนะคะ ก็ได้พาคุณแอฟทักษอรไปเปิดตัวกับแก๊งเพื่อนสนิทสมัยเรียนของตัวเองค่ะ พร้อมกับได้พาไปเจอครอบครัวแล้ว และทางด้านคุณแอฟทักษอรเองก็ได้พาคุณนนกุลไปเปิดตัวกับแก๊งเพื่อนสนิทของตนเองเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าทุกคนที่เห็นต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะ ว่าทั้งคู่นั้นน่ารักแล้วก็เคมีเข้ากันมากๆเลยค่ะ และนอกจาก Lucky in Love นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าทั้งคู่นั้นก็ Lucky in Game ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าตั้งแต่ว่าเปิดตัวว่ากำลังศึกษาดูใจกัน ก็ต้องบอกเลยว่ามีงานคู่เข้ามาแบบรัวๆเลยก็ว่าได้ค่ะ ล่าสุดค่ะ เสิร์ฟความหวานมาไม่หยุดเมื่อทางด้านคุณแอฟทักษอรนั้นได้มีการออกมาโพสต์คลิปถ่ายแบบกับคุณนนกุลค่ะ ซึ่งเป็นการถ่ายแบบนิตยสารชื่อดัง แต่งานนี้ค่ะกลับทำเอาคนดูนั้นเข้ามาแซวกันสนั่นเลยว่าเหมือนภาพถ่ายพรีเวดดิ้งมากกว่าการถ่ายนิตยสารอีก และในคลิปมันก็ดันมีช่วงหนึ่งที่ทั้งคู่นั้นจ้องตามองตากันหวานเยิ้มชนิดที่ว่าทำเอาคนดูนั้นถึงกับเขินแทนเลยค่ะ และต้องบอกเลยนะคะว่าหลังจากที่คลิปดังกล่าวค่ะ ได้เผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้ามาดูสูงถึง 3.8 ล้านครั้งเลยค่ะ แล้วก็กดหัวใจอีก 300,000 กว่าคน ซึ่งก็มีแฟนๆค่ะเข้ามาคอมเมนต์ว่า Pre-order แล้วค่ะ ตอนนี้รอ Pre-wedding คลิปนี้กี่ชั่วโมงคะ ดูมานานไม่จบสักที และบางคนค่ะก็ไปหลุดโฟกัสที่ใบหูของคุณนนกุลค่ะ เพราะว่ามันแดงมากๆเลยค่ะ ซึ่งงานนี้ก็ไม่รู้ว่าเจ้าตัวนั้นจะเขินหรือเปล่าค่ะ